เอาว่าไงวัยรุ่น นี่วันนี้กูจะขอพูดถึงคนคนหนึ่งเว้ย กูเห็นมึงนอนพูดอะไรสักอย่างเนี่ย ที่มึงบอกว่านะ คนที่กอบกู้ประเทศชาติเนี่ย เป็นพระนเรศวรหรือพระเจ้าตากสินอะไรเมื่อก่อนนะ แต่บางทีนะเว้ย คุณก็จริงๆ อย่างคำคุณแหละ แต่เอาจริงๆ นะเว้ย คุณลืมอะไรไปอย่างหรือเปล่าครับ คุณจำวีรชนชาวบ้านบางระจันได้ป่ะฮะ รู้จักไหมฮะ วีรชนชาวบ้านบางระจันนะฮะ คำว่าวีรชน คำว่าชาวบ้านนี่คือใครครับ ประชาชนนะฮะ ประชาชนเนี่ยก็กอบกู้นะฮะ ต่อสู้นะฮะ จนตัวตายนะฮะ สู้เพื่อแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนนะฮะ รู้ป่ะฮะ นี่ฮะ ผมจะบอกคุณไว้เลยนะฮะ ไอ้คนที่ออกมานอนแพ่มนะ บางทีคุณน่ะ รู้อะไรไม่ถึงครึ่งอ่ะ ก็อย่าทะลึ่งออกมาพูด เข้าใจว่า แล้วนี่นะ ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะเว้ย ว่านะ ตราบใดนะฮะ นะ พูดถึงไอ้พวกที่มีอำนาจทั้งหลายแหล่นะ กูจะบอกไว้เลยนะฮะ ว่าตราบใดนะฮะ ที่ยังมีคนคิดคดทรยศประเทศชาติเยี่ยงพวกมึงอ่ะ ตราบนั้นก็ยังมีคนที่พร้อมที่จะกอบกู้นะฮะ และรักชาติอย่างพวกกูนะ จะคอยต่อต้านพวกมึง ไม่ว่าพวกมึงจะมีอำนาจสูงใหญ่สักแค่ไหน พวกกูไม่ปล่อยให้พวกมึงโกงแดกประเทศชาติหรอก จำไว้นะ ไอ้พวกเผด็จการสัตว์นรกนะจ๊ะ <laughs> ไอ้พวกจัญไรสัตว์